ดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมเฉยๆนะเออ ไม่ทำอะไรมาแค่มาเล่นเกม วันนี้จะสอนยิงหัวเอง ถ้าใครอยากให้ยิงสอนยิงปืนหัวอะไรก็จัดมาได้ยิงได้ทุกปืน นอกจากพวกสไนนะ พวกสไนทำไม่ได้หรอกครับทำไม่เป็นแต่เคยยิงอยู่ แต่ยังไม่คล่องแคล่วฝึกตั้งสองปีนะครับ คล่องแคล่วอย่ามาใช้ผมล่ะ โอเค เรา อ่าเดี๋ยวก่อนดีกว่าเข้ากิจกรรมใหม่ก่อน แป๊บนึงครับ เดี๋ยวย้ายไปเลย นี่ครับคือการสุ่ม ของใหม่ ตอนแรกน่าจะเป็นเก้าเพชรครับ เป็นเก้าเพชรต่อไปก็สี่สิบเก้าผมบ่นแค่นี้แหละ ไม่มีตังค์เติม ไอ้วอลใหม่โคตรเท่ นะครับ เลือกของสองอย่างที่เราไม่ต้องการ ก็สุ่มเอาเลยครับ เจมนะครับ จะเห็นแก่เงินเกินไปนะครับ จะเอาแต่ของไก่ๆก่อน ไอวอลหรือชุดเนี่ยสุดท้ายครับ แน่นอนผมโล เดี๋ยวคุณน้าก็ทำกันบ่อยๆครับ โอเค กิจกรรมต่อไป กิจกรรมนี้ครับ เป็นกิจกรรมให้สุ่มชุด ตอนแรกมันมีกล่องในร้านค้านะครับ ให้สุ่มชุดเอา ถ้าเราได้โทเค็นแบบนี้ห้าสิบหรือหนึ่งร้อยเราก็สามารถแลกชุดได้เลย เห็นกล้ามได้เห็นไหม โอเคไปดูกิจกรรมต่อไป นะ โอเค กิจกรรมของวันนี้เลย กิจกรรมที่โคตรจะแรงและสามารถแลกของได้ฟรี มันก็คือโทเค็น รูปอะไรนะรูปกรรไกรหรือไอ้ช่างมันเถอะสนใจหรอก โอเคไปต่อ กิจกรรมต่อไปสำหรับ เมื่อวานนี้ครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ ฟันโก้ นกอินทรี วันนี้หรือเมื่อวานก็ไม่รู้ แต่น่าจะเป็นวันนี้ละมั้ง มี skin สัตว์ด้วย skin ไฟฟันโก้ นกอินทรี โอเคกิจกรรมต่อไป สามารถเล่นโคเคนได้ไหมครับสุ่มกล่องที่ร้านค้า ก็เป็นสำหรับตัวเมื่อกี้เลย ฟันโก้ไปสุ่มกล่องที่ร้านค้า แค่สิบห้าอันก็ได้หน้ากากไม่ฟรีฟรี แค่ทำกิจกรรมเหล่านี้ครับนะครับเดี๋ยวครับ ครับกิจกรรมเหล่านี้ เราได้ปะ ตั้ง อยู่ตรงนี้เลยแปดสิบนะครับแลกชุดของเจได้เจเคยออกมาแสดงครับ แสดงการร้องเพลง ครั้งที่แล้ว โอเคก็หมดกิจกรรมเพียงแค่นี้ เราไปเล่นเข้าเป็นเกมต่อตัดคลิป โอเคครับเรามาสอนปืน เอส วี บี เอส วี ดี เอส วี ดี ครับ นะครับปืนแบบนี้เลย ยิงหัวเนาะ ของของเล่นพกการตั้งค่าลมมองรอบๆครับ หนึ่งร้อยเต็ม เป็นน้อย แต่ไม่ค่อยมีคนเยอะเออ ถ้ามีคนเยอะนะก็ถือว่าดีนะ ถ้าคนอยู่นี่ก็แถวนี้อาจจะยิงได้ดีหน่อย แต่นี่ไม่มีไง ไม่เคยเครื่องเหล็กเนี้ย นะครับก็จะประมาณนี้เลย นะครับเดี๋ยวหนึ่งร้อยห้า ให้อยู่ให้สตูอยู่นี่ถ้าเราชำนาญพอนะครับสามารถยิง เด็กก็ขึ้นหัวได้เลย ห้าร้อยยี่สิบก็ โอ้แล้วก็อื่นยิงแฮะ นะครับเราก็จริงจังนะครับเราแค่จะมาถึงหัว มีเทคนิคนะครับ อาจยิงไม่โดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับ เออทำไมยิงหัวโดนทั้งเทพอ่ะ นี่ครับก็จะมานี้เลย ไม่ใช่เราชำนาญมากเลย ที่ผมเล่นมาสองปีแล้วฟรีไฟ ผมใช้ทักษะได้นะนั่งแล้วก็ยิง ใช้ทักษะเลยครับ เอ็มห้าร้อยคลิปที่แล้วผมไม่ได้ใส่ไปเลยครับ ผมก็จริงจังนะใช่ค่ะครับ โอเคเราปิดคลิปเพียงเท่านี้ โอเคครับเราจบคลิปเพียงเท่านี้กันนะคะ ต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ ก็เราก็ไม่รู้ แต่ผมใช้แค่นี้แค่สามท่า ผมไม่ได้คิดเติมอะไรมากมั้ยเกือบพันอะเออ ก็จะเป็นคลิปเท่านี้ครับสวัสดีครับขอบคุณที่รับชม